อ่าสัมภาษณ์ได้ครับ เชิญครับ หนึ่งสองสามครับ จะไปไหนครับคุณหนู อ่าเดินมาเดินมา เดินมาเดินมาค่ะ ฮะ เดินมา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  <laughs> โอ้เดินไวแต่วะ เดินไวกว่าตากล้องนะวะ <laughs> ไปไหนคะ หนูไปทำสวนผักเหรอ หือ ไปไหนคะ เออ อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาแล้ว อืมอืม อืม ฮ่าฮ่าฮ่า ไปไหนคะ ขึ้นแล้วเหรอคะ ขึ้นจากสวนนาแล้วเหรอ แดดร้อนแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วแดดร้อนแล้ว อ่า ฮ่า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 
แดดร้อนแล้วขึ้นบ้าน
ฮ่าขึ้นบ้านแล้วแดดร้อนแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า